สหภาพแรงงานการบินไทยยังตั้งตามการริบเงินของพนักงานไม่ใช่บริษัท ผู้สื่อข่าวรายงานว่าสหภาพแรงงานการบินไทย สรกบท ได้ออกแถลงการชี้แจงเมื่อวันที่ หก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ต่อกรณีที่ผู้ดำเนินรายการสถานีโทรทัศน์ข่าวหุ้นทีวีได้แสดงความเห็นต่อหนังสือของสหภาพแรงงานการบินไทยถึงประธานกรรมการบริษัทการบินไทยจำกัด มหาชน หรือไทยกรณีการสรรหาและแต่งตั้งกรรมการบริษัทการบินไทยตอนนั้นสหภาพแรงงานขอชี้แจงเพื่อความเข้าใจที่ถูกต้องดังต่อไปนี้ ประเด็นที่หนึ่ง สถานะของสหภาพแรงงานการบินไทย ในอดีตสหภาพแรงงานรัฐวิสาหกิจการบินไทยจดทะเบียนภายใต้พระราชบัญญัติแรงงานรัฐวิสาหกิจสัมพันธ์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม เมื่อบริษัทการบินไทยพ้นสภาพรัฐวิสาหกิจสหภาพแรงงานรัฐวิสาหกิจการบินไทยจึงหมดสภาพไปโดยอัตโนมัติตามกฎหมาย ปัจจุบันเมื่อบริษัทการบินไทยเปลี่ยนสถานะเป็นบริษัทเอกชนในตลาดหลักทรัพย์สหภาพแรงงานการบินไทยได้จดทะเบียนจัดตั้งใหม่ตามพระราชบัญญัติแรงงานพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด ประเด็นที่สอง การหักกลบลบหนี้กองทุนบำเหน็จพนักงานโดยธนาคารออมสิน เมื่อบริษัทเข้าสู่แผนฟื้นฟูกิจการต่อศาลล้มละลายกลางตามกฎหมายเจ้าหนี้มีสิทธิ์ที่จะหักกลบลบหนี้ได้กล่าวคือหากลูกหนี้มีเงินฝากในธนาคารใดและธนาคารนั้นเป็นเจ้าหนี้ธนาคารสามารถหักกลบลบหนี้ได้ซึ่งหากทุกธนาคารดำเนินการเช่นนี้การบินไทยก็จะเข้าสู่ภาวะล้มละลายทันที กรรมการบริษัทหลายท่านจึงได้ขอร้องธนาคารที่มีความคุ้นเคยให้หลีกเลี่ยงการหักกลบลบหนี้แต่ในกรณีของธนาคารออมสินแม้นายวัชราแต่จะไม่ได้เป็นกรรมการธนาคารออมสินในขณะนั้นแต่ในฐานะอดีตประธานธนาคารออมสินย่อมมีความคุ้นเคยกับธนาคารออมสินเป็นอย่างดี ในฐานะกรรมการบริษัทการบินไทยย่อมต้องรู้ถึงสถานการณ์ของบริษัทว่ายากลำบากเพียงใดและสุ่มเสี่ยงต่อการเข้าสู่สภาวะล้มละลายจึงควรช่วยเจรจาเพื่อคลี่คลายปัญหาของบริษัทไม่ใช่เพื่อประโยชน์ส่วนตน สาระสำคัญที่ต้องทำความเข้าใจคือเงินฝากที่ธนาคารออมสินนำไปหักกลบหนี้นั้นไม่ใช่เงินฝากของการบินไทยแต่เป็นเงินฝากของกองทุนบำเหน็จพนักงานหากเป็นเงินฝากของการบินไทยจริงก็จะไม่มีการฟ้องร้องต่อศาลเพราะเป็นสิทธิของธนาคารที่จะหักกลบลบหนี้ได้แต่กรณีนี้ต้องเป็นคดีขึ้นสู่ศาลเพราะเงินกว่า สองพัน ล้านบาทนั้นเป็นเงินของกองทุนบำเหน็จพนักงานไม่ใช่เงินของการบินไทย เมื่อคดีสิ้นสุดศาลฎีกาพิพากษาให้ธนาคารออมสินคืนเงินจำนวนกว่า สองพัน ล้านบาทพร้อมดอกเบี้ย ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีให้แก่บริษัทการบินไทยเพื่อนำไปจ่ายให้แก่พนักงานลูกจ้าง จึงควรพิจารณาด้วยสามัญสำนึกว่าหากนายวัชราตในฐานะกรรมการบริษัทใช้ความสัมพันธ์อันดีกับธนาคารออมสินเจรจายุติปัญหาเสียแต่แรกปัญหาคงไม่บานปลายธนาคารออมสินก็จะไม่ต้องจ่ายดอกเบี้ย ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีตามคำพิพากษาและพนักงานลูกจ้างก็จะไม่เดือดร้อนจากการพ้นสภาพพนักงานโดยไม่ได้รับเงินบำเหน็จ ดังนั้นกรณีนี้จึงไม่ใช่เรื่องธรรมาภิบาลแต่เป็นเรื่องของสามัญสำนึกและความรับผิดชอบของผู้มีอำนาจ ประเด็นที่สาม การจัดหาเครื่องบิน A สามสองศูนย์ ซึ่งไม่มี crew rest กรณีการจัดหาเครื่องบิน A สามสองศูนย์ ซึ่งไม่มี crew rest ทำให้ต้องบินเฉพาะในประเทศและระยะใกล้อันเป็นสาเหตุสำคัญของการขาดทุนของไทยสมายล์ในช่วงเวลาที่นายปิยสวัสดิ์เป็นดีดีการบินไทยนั้น ในช่วงเวลาดังกล่าวบริษัทได้จัดหาเครื่องบินทั้งลำตัวกว้างและลำตัวแคบ โดยเครื่องบินลำตัวแคบคือ เอ สามสองศูนย์ จัดหามาเพื่อทดแทน บี เจ็ดสามเจ็ด ที่ใช้บินภายในประเทศและเส้นทางระยะสั้นรวมทั้ง เอ สามศูนย์ศูนย์ ถึง หกศูนย์ศูนย์ ที่เก่ามากและต้องปลดออกจากฝูงบินสมรรถนะของเครื่องบิน เอ สามสองศูนย์ ไม่สามารถบินไกลได้จึงไม่จำเป็นต้องมี crew rest ตามที่มีการกล่าวอ้างโดยขาดข้อมูลที่ถูกต้องและเครื่องบิน เอ สามสองศูนย์ ของทุกสายการบินทั่วโลกก็ไม่มี crew rest เช่นกัน ประเด็นที่สี่จุดเริ่มต้นการขาดทุนของไทยสมายล์ จากนโยบายเปิดน่านฟ้าเสรีของรัฐบาลทำให้สายการบิน low cost ต่างชาติหลายแห่งเข้ามาใช้ประเทศไทยเป็นฐานการบินในช่วงเวลาที่นายปิยสวัสดิ์ตอเป็นดีดีได้เสนอแผนจัดตั้งสายการบินต้นทุนต่ำเพื่อแย่งส่วนแบ่งตลาด แต่ได้กำหนดชัดเจนว่าให้ไทยสมายล์เป็นหน่วยธุรกิจหนึ่งของการบินไทยโดยให้การตลาดการซ่อมบำรุงและการบริหารจัดการต่างๆอยู่ภายใต้การบินไทยทั้งหมดเพื่อให้เกิดการเชื่อมโยงทางธุรกิจและควบคุมต้นทุนได้เงื่อนไขการจ้างงานก็ต้องแตกต่างจากการบินไทย โดยปัญหาการขาดทุนของไทยสมายล์เริ่มต้นขึ้นหลังจากนายปิยสวัสดิ์พ้นจากตำแหน่งดีดีในเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เมื่อคณะกรรมการบริษัทในเวลานั้นเปลี่ยนนโยบายให้ไทยสมายล์แยกเป็นอิสระออกจากการบินไทยทำให้ต้นทุนสูงขึ้นขาดการเชื่อมโยงและการประสานงานโดยเฉพาะด้านการตลาด เมื่อนางชริตาดำรงตำแหน่ง ซี อี โอ ของไทยสมายล์ปัญหาความขัดแย้งยิ่งรุนแรงขึ้นและในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ก่อนการเกิดโควิดเป็นปีที่ไทยสมายล์ขาดทุนสูงที่สุดภายใต้การบริหารของนางชริตา